สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะฮะมีคำถามมาถามอาจารย์เจี๊ยบ เป็นลูกค้าที่มาเรียนคอร์ส ออนไลน์กับเรานะฮะในเรื่องของ ทำบัญชีด้วยการ Express พื้นฐานแล้วก็ธุรกิจผลิต เขามาถามในเมนูตรงนี้ครับของ Express นะฮะ เขาถามว่า โฟลเดอร์ห้าหนึ่งศูนย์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  ต่างกับห้าหนึ่งสามศูนย์ศูนย์หนึ่ง อย่างไรเออห้าหนึ่งศูนย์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 เนี่ยมันคือโฟลเดอร์ที่เรียกว่าต้นทุนขาย
โฟลเดอร์ ค่ะอาจารย์
ในขณะที่ห้าหนึ่งสามศูนย์ศูนย์หนึ่งเนี่ยมันคือชื่อผังบัญชีก็คือซื้อสุทธิ
อ่าค่ะอาจารย์ซื้อเฉยๆค่ะอาจารย์
อ่าคือซื้อเฉยๆอ่าเขาถามว่ามันต่างยังไง
ค่ะ อ่ามันก็ต่างกันแบบนี้นะคะก็คือตัวที่เป็นบัญชีที่เป็นโฟลเดอร์มันคือบัญชีคุมค่ะบัญชีคุมยอดจะไม่ได้มีหน้าที่ในการบันทึกบัญชีเลยแต่ว่าถ้าเกิดเป็นบัญชีห้าหนึ่งสามศูนย์ขีดศูนย์หนึ่ง
อืม อืม
ที่ชื่อบัญชีว่าซื้อนะคะ
ครับ
อันนี้เนี่ยเป็นบัญชีที่เราจะบันทึกบัญชีแบบ periodic
อืมเป็นผังบัญชี
อ่าเป็นผังบัญชีตัวหนึ่งที่เราจะบันทึกบัญชีแบบ periodic
ครับ
นะคะ แล้วก็จะอยู่เป็นบัญชีย่อยในบัญชีคุมโฟลเดอร์ใหญ่นั่นเอง
อืมคือไอตัวซื้อเนี่ยเป็นชื่อบัญชีที่อยู่ในโฟลเดอร์ใหญ่
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะในขณะไอโฟลเดอร์ใหญ่ก็คือตัวคุมเฉยๆแต่ไม่ได้มีหน้าที่ในการลงบัญชี
ใช่ค่ะ ก็คือตัวคุมยอด เอาเอาสรุปง่ายๆเวลาเราตั้งผังบัญชีกันน่ะนะคะ เราก็จะสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาก่อนเป็นบัญชีหมวดหมู่นั่นเองนะคะ
อืม
ส่วนหมวดหมู่ตัวนี้อย่างเช่น ค่าสาธารณูปโภคสร้างขึ้นมานะคะพอสร้างเสร็จในค่าสาธารณูปโภคนี้มีอะไรบ้างที่เป็นค่าสาธารณูปโภคเราก็แตกย่อยออกมาอีกว่าเป็นค่าไฟ
อืม
เป็นบัญชีย่อย
อืม
ซึ่งบัญชีย่อยค่าไฟเนี่ยนี่แหละตัวที่เราจะโผล่ไปที่หน้าที่เราจะบันทึกบัญชีค่ะ
ที่เป็นผังบัญชี
ที่เป็นผังบัญชีย่อย
อ่ามีค่าไฟแล้วมีอะไรอีก
ค่าน้ำ
ค่าโทรศัพท์อ่าพวกนี้จะเป็นชื่อบัญชีหมดเลย
ค่าโทรศัพท์ค่าอินเทอร์เน็ต อ่า ใช่ค่ะอาจารย์
เพื่อสำหรับการบันทึกบัญชี
ใช่ค่ะ
อืมและชื่อพวกนี้ก็จะอยู่ในงบทดลองที่แสดงตัวเลข
ใช่ค่ะ ที่แสดงตัวเลขเก็บยอดมา
อ่า
มาแสดงตัวเลข ส่วนบัญชีคุมมีหน้าที่แบบว่าเป็นตัวคุมยอด คุมชื่อกว้างๆหลักๆ แล้วตัวนี้จะเอาไว้ใช้ทำอะไรหรอ เป็นการเอาไว้ใช้เพื่อที่เราจะเก็บสะสมยอดของตัวบัญชีย่อยต่างๆ เช่นค่าน้ำค่าไฟนี่แหละค่ะ
ให้มันอยู่เป็นหมวดหมู่
เอา ใช่ใช่ใช่
อ่าโอเคก็แค่นั้นเองนะโอเค
ใช่ค่ะ